นี่ครับเพราะว่าตัวนี้มันเฮาปลูกเลิกเนาะครับเนาะ ของแท้มันสิอยู่ข้างใต้ครับนี่ นี่ครับ ของแท้สิอยู่ข้างใต้ เห็นบ่พี่น้องนี่ก็หัวมันก็ประมาณนี้แหละครับ ใหญ่เด้อครับพี่น้องถือว่าใหญ่ อืม สวัสดีครับอยู่กับบ่าวกูไก่ในช่องอีสานบ้านข่อย ครับมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับเนาะ บ่าวกูไก่ก็สิพาพี่น้องมา ชมไร่มันเนาะครับเนาะหลังจากที่หายหน้าหายตาไปโดนบ่ได้เสียไปไสเนาะครับเนาะก็ไปเสียหญ้าใส่ปุ๋ยนะครับดูแลต้นมันของเราตลอด ช่วงฤดูกาลหลังจากเก็บเกี่ยวที่ผ่านมานะครับไป ไปเบิ่งผลงานกันครับว่า ช่วงที่ผ่านมานี่ ผลงานเขาเป็นจั่งใดนะครับเนาะไป ครับ อันนี้ก็ เป็นมันไร่นาเนาะครับเนาะ อันนี้สิเป็น แปลงของอยู่นายายอ้วนเนาะครับเนาะ แปลงส่วนหนึ่งของเราที่ปลูกไว้ นี่ยายอ้วนเพิ่นก็เมตตาให้เราได้เฮ็ด นะครับโอ้ยาวจนฮอดพุ่นล่ะพี่น้องนี่ เขียวลงไป อืม อันนี้ก็วางแผนไว้ว่าสิกู้นี่แหละครับ ประมาณช่วงวันที่สิบห้าพฤษภา อันนี้ก็สิบ่ได้ขายโรงงานเนาะครับเนาะเพราะว่าโรงงานตอนนี้ปิดไปแล้ว เราก็สิได้ขาย ได้ขายในส่วนของอันร้านนะครับ รับซื้อเห็นข่าวว่าร้านรับซื้อ เปิดราคามาประมาณสองบาทสี่สิบนะครับ ก็โรงงานที่ปิดไปเมื่อกี้ราคาสุดท้ายรับซื้อล่าสุดก็ประมาณ สามบาทห้าสิบประมาณนี้เนาะครับเนาะอืม เดี๋ยวสิพาขี่มอไซค์ไปเร็วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปฮอดจุดนั้นเดี๋ยวบ่าวกูไก่สิลองพรีเซนต์หัวมันให้พี่น้องเบิ่งว่าเออสิกู้แล้วหัวมันมันได้ส่ำใดเนาะครับเนาะ ก็ธรรมดาล่ะครับเป็นมันไร่นาเป็นมันระยะสั้นซึ่งเราก็ต้องกู้ออกแล้วก็หว่านข้าวต่อไปนะครับ นี่ครับ ส่วนในแปลงเทิงๆนี่นะครับเพิ่งเพิ่งปลูกไปได้ประมาณ เดือนนิดๆครับ เดือนหนึ่งนี่แหละครับเดือนนิดๆเพราะว่าช่วงเดือน ปลายเดือนมีนานะครับมีฝนตกมาให้นะครับก็เลยได้ปลูกมันหน่อยพอดี กำลังเขียวงามเลยครับนี่ อันนี้แต่ว่ามันตรงนี้เป็นมันทั้งไร่นะครับเนาะบ่แม่นมันไร่นาแต่ว่าอันนี้ครับ ส่วนส่วนนี้ไปสิเป็นมันไร่นาครับ ไป โฟกัสขึ้นมาแล้วเสาเถอะวะ เปิดเทอมเมื่อใด
ฮะ
เปิดเทอมเมื่อใด
วันที่หกพฤษภา
นี่ของแท้ จะไปใส่บาตรที่นี่
และเอิญพ่อก็เก็บป่า
เก็บปลาบ่ อันนี้ก็ สูบน้ำใส่เนาะครับสูบน้ำใส่ <laughs> เป็นรอบสุดท้ายแล้วเพราะว่า กาเขาอยากให้มันเจริญเติบโตได้มากที่สุดก่อนเก็บเกี่ยวเนาะครับเนาะก็เลยต้องสูบน้ำใส่ นี่ครับน้ำ บกแล้วครับจังน้อยก็ได้เก็บปลาแล้ว นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำหล่อเลี้ยงโอ้ ผ่านแล้งมาได้ย้อนหนองนี่แหละครับพี่น้อง อืม กา ถามว่าเอ่อเฮาสิมี การบำรุงรักษาจั่งใดก่อนที่สิเก็บเกี่ยวไปเนาะครับเนาะก็คือ ตอนนี้ สิเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับเพราะว่าส่วนของดินนี่เฮาสิบ่ไปยุ่งแล้วครับ เฮาสิบ่ไปยุ่งกับดินแล้ว สิเป็น ใส่ปุ๋ยเกล็ด ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ บวกกับอัน ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบนะครับเนาะเพราะว่าถ้าเฮาใส่แต่ ตัวศูนย์ ศูนย์ หกสิบเลยประสิทธิภาพของปุ๋ยมันสิบ่เต็มที่ครับเพราะว่าการให้ปุ๋ยมันต้องมี ที่แน่ๆก็ต้องมียูเรียเข้ามารวมด้วยมันจึงสิเกิดประสิทธิภาพในการกินปุ๋ยของพืชเนาะครับเนาะ ไปถึงให้แล้วครับเดี๋ยวบาวกูไก่สิพาไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งหัว ว่าหัวมันได้ส่ำใดแล้วมันสิกู้นี่ อ่ะ เลือกต้นนี้แล้วกันครับนี่เดี๋ยวนะ ชึบชึบ โอ้ดิน ดินนี่ถือว่าขุดลงไปนี่ถือว่าล้วน <laughs> โอ้ยอย่าว่าเท่านี้เถอะพี่น้องโอ้บ่แม่นหรอกเนาะ เห็นบ่ครับ อันนี้มันก็ มันก็ซ้ำนิ้วมือเขาแล้วบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นหม้องนี้ ชึบ อันนี้เป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์เด้อพี่น้อง อืม นี่หัว มือ นี่ครับเพราะว่าตัวนี้มันเฮาปลูกลึกเนาะครับเนาะ ของแท้มันสิอยู่ข้างใต้ครับนี่ นี่ครับ ของแท้สิอยู่ข้างใต้ เห็นบ่พี่น้องนี่ก็หัวมันก็ประมาณนี้แหละครับ ใหญ่เด้อครับพี่น้องถือว่าใหญ่ อืม ใหญ่ใหญ่ กะ สิว่า นี่แหละครับ น้อยน้อยก็ขอแขนอยู่แต่ว่าก็ใหญ่ ใหญ่ในระดับที่มันให้นาสิใหญ่ได้แหละครับพี่น้อง อันนี้ครับว่าบ่ต้องห่วงเลยครับถ้าเกิดว่าเป็นมันไร่ที่เฮาจงไว้ได้นี่ หัวนี่นึกภาพออกเลยว่าต้องสิใหญ่ขนาดใด อันนี้ <laughs> อันนี้เฮาปลูกมันเลิกเนาะครับเนาะ คือตัวตัวนี้บ่แม่นของแท้เด้อครับเด้ออันนี้ก็บ่แม่นของแท้ นี่ครับของแท้สิอยู่ข้างใต้ แต่ว่าถ้าเป็นกรณีมันไร่นี่หัวซุมนี้ใหญ่ขึ้นหมดแล้วครับนี่ แต่ว่าในกรณีของมันไร่นานี่เฮาสิได้แต่หัวตัวนี้ตัวนี้ของมันแหละครับนี่ โอเคดินดินมันไร่นามันได้เปรียบตัวที่ว่า มันร่วนซุยดีไหมครับ มันมันสิดินบ่แน่น อืม เห็นบ่สังเกตเบิ่งแบบ ดินนี่สภาพดินนี่คือร่วนซุยมาก แล้วเวลาเราปลูกมันไร่นาแล้วเราไปปลูกข้าวนี่ข้าวก็งามครับพี่น้อง อืม เฮ็ดให้เราได้ผลผลิตข้าวหลายพร้อมนะครับเนาะ นี่ วันที่สิบห้าพฤษภา นะครับ เดดไลน์เก็บเกี่ยวอีกครึ่งเดือนอ่าตีเลขกลมๆ อายุมันก็ได้ประมาณหกเดือนห้าเดือนหกเดือนนะครับเนาะ ก็สิปลูกข้าวต่อไป สูบน้ำใส่ เดี๋ยวฮอดยามกู้ บ่าวกุ๊กไก่สิพาพี่น้องมาเบิ่งว่า เออ ผลผลิตเรามันเป็นจั่งใดเราไปขายแล้วมันได้จั่งใดมันได้จักบาท มันเป็นตาคือบ่เฮ็ดมันไร่นา อ่า ปีกายนี่บ่าวกุ๊กไก่บ่ได้ถ่ายว่ามันไร่นาเนี่ยเราเฮ็ดเราได้เงินจั่งใดหรือว่าจั่งใดเนาะครับเนาะแต่ว่าปีนี้สิมีโอกาสได้ ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่ง ครับสำหรับวันนี้บ่าวกุ๊กไก่ก็มีเรื่องราวนำมาฝากพี่น้องส่ำนี้เนาะครับเนาะ ก็ ช่วงนี้ก็สิพยายามอัปวิดีโอดูแหน่จักหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าใกล้ฮอดช่วงไฮไลต์แล้วใกล้ฮอดช่วงเก็บเกี่ยวแล้วก็อยากให้พี่น้อง เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวกุ๊กไก่แหน่เด้อ ครับ มีข่าวเป็นจั่งใดทางบ้านพี่น้องแล้งคือทางบ้านบ่าวกุ๊กไก่บ่ก็มาเว้าสู่กันฟังนะครับเนาะเป็นจั่งใดก็มาเว้าสู่กันฟัง สำหรับวันนี้บ่าวกุ๊กไก่ก็สิขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ